เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้าเลย ข้าถูกจีสวีบังคับขอร้องละไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ จริงสิข้าเป็นถึงองค์ชายแห่งอาณาจักรหลงเหยียนเจ้าอยากได้อะไรเงินหรอข้ามีเงินเยอะมากเลยนะข้ายกให้เจ้าหมดเลยหรือว่าเจ้าอยากได้อย่างอื่นบอกข้ามาได้เลยข้าหาให้เจ้าได้นะเจ้าอยากได้อะไรข้าก็หาให้เจ้าได้หมดนั่นแหละขอแค่เจ้าไว้ชีวิตข้า โอ้ จี้อี้เสวียน ฮะ ทันใดนั้นก็มีมือยักษ์ใหญ่โผล่ออกมาจากท้องฟ้า ช้าเกินไปแล้วจี้อี้เสวียนท่านพ่ออย่านะ ข้า ทนรอไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ท่านพ่อท่านพ่อนี่ข้าเอง อย่านะ พลังสายเลือดอันน้อยนิดหนึ่งนี่คงเป็นประโยชน์สุดท้ายของเจ้าแล้ว นี่เขาถูกจับตัวไปแล้วเหรอ เป็นจักรพรรดิจีสวีแห่งอาณาจักรหลงเหยียน ร่างจริงของเขาคงถูกเครื่องรางจองจำไว้แล้วหากต้องการฆ่าเขาตอนนี้คงเป็นโอกาสที่ดีที่สุด เอ๊ะ ศิษย์พี่ อีกสักพักข้าจะให้คนมาที่นี่นะใช้ค่ายกลที่ข้าแลกมาจากหอเจียนจีมาวางไว้บนค่ายกลคุ้มครองภูเขาให้กับนิกายหงเมืองใหม่ซะ ท่านจงปกป้องนิกายหงเมืองไว้ รอข้ากลับมา มือเมื่อกี้เป็นของจี้อี้สวีเหรอ วิชาที่สามารถสังหารคนจากระยะนับพันลี้แบบนี้จี้อี้สวีอย่างน้อยต้องมีพลังอยู่ในระดับรวมกายาแล้วแน่ๆเลยครั้งที่แล้วตอนที่สู้กับเมิ่งเหลียงที่ตระกูลจูศิษย์น้องก็บาดเจ็บไปแล้วครั้งนี้จะสามารถฆ่าจี้อี้สวีได้จริงๆหรอ ข้าขอดูหน่อยก็แล้วกันเครื่องรางของเทพเซียนจะมีพลังมากมายขนาดไหนกันเชียว ดูเหมือนว่ามันก็ไม่เท่าไรนี่นะ ทันใดนั้นก็มีมีดนับร้อยเล่มได้พุ่งเข้ามาโจมตีมือของจี้อี้สวี มือของข้า ใครกันผู้ใดกันข้าคือคนที่ต้องการเอาชีวิตเจ้ายังไงล่ะ แค่เจ้าเนี่ยนะ พลังอันลึกลับบนดาบนั่นทำให้ข้ารู้สึกกลัวโดยไม่รู้ตัวเป็นพลังแห่งดวงดาวอย่างนั้นเหรอมีหน้าละก่อนหน้านี้ข้าถึงไม่เคยได้ยินชื่อของเจ้า แต่เจ้ากลับมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาในช่วงเวลาสั้นๆที่แท้เจ้าก็ได้รับมรดกจากเซียนสวีเหยียนเจ้าคงใช้สิ่งนี้นี่เองสังหารคนไปมากมายแล้ว น่าเสียดายจริงๆวันนี้เจ้าดวงซวยมากจริงๆในฐานะจักรพรรดิแห่งอาณาจักรชั้นสูงสิ่งที่ข้ามีมากที่สุดก็คือพลังแห่งโชคชะตาข้าคือผู้ที่รวบรวมโชคชะตาของอาณาจักรไว้เป็นหนึ่งบุตรแห่งโชคชะตาที่แท้จริง เจ้าคงยังไม่รู้สินะคัมภีร์จักรพรรดิโบราณหงเหมิงที่เจ้าได้ไปนะมันเป็นของปลอมนั่นใช้สำหรับแค่การบ่มเพาะพลังระดับเดียวเท่านั้น แค่พลังแห่งดวงดาวอันน้อยนิดของเจ้าข้าจะใช้พลังแห่งโชคชะตาบทขยี้มัน สบายมากๆถ้าเจ้ายังอยากพัฒนาฝีมือต่อไปอีกก็ต้องออกตามหาซากโบราณสถานที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเสียเวลาไปไม่รู้อีกตั้งกี่ปี <laughs> งั้นเหรอ อะไรกันนะ วิชาที่ไม่สมบูรณ์ทำไมถึงมีพลังมากมายเช่นนี้ได้ เป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าใช้พลังอะไรกันแน่นะ มือทั้งสองข้างได้หลุดลงเป็นมะม่วงบนพื้น นี่มัน เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง